นี้เป็นวันพระเพราะว่าวันพระนี่เราถูกหลงลืมกันไปจนกระทั่งไม่มีใครเขาสนใจเลยหรือให้ความสำคัญมากเพียงพอเหมือนบนรรพบุรุษของเราแต่ในยุคของเราเนี่ยเรามาเกิดเพื่อมาสร้างบารมีมาเป็นต้นบุญต้นแบบมาเป็นแสงสว่างต่อพื้นมนุษย์เพราะฉะนั้นเราข็าจะต้องจุดประทีบนี้เอาไว้เป็นเครื่องเตือนใจให้ ผู้ที่ผ่านไปมาเนี่ยเขาได้ระลึกนึกถึงพระรัตนตไตยนึกถึงว่าวันนี้เป็นวันพระควรจะทําแต่สิ่งที่เป็นกุศลธรมพอพอๆก็เห็นแล้วเขาคงจะถามเราว่ามีอะไรหรือทําไมถึงจุดเราก็จะได้อธิบายให้เขาฟังแลอีกประการหนึ่งอยากให้บ้านเมืองเรามันสว่างนะเพราะดูเหมือนว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยสิ่งที่ผิดๆกำลังจะทําให้มันถูกต้องหลวงพ่อดูแล้วก็สลดใจนะ ถึงเวลาที่เราจะไปชักชวนกันมาถอยหลังลงคลองกันอะถอยหลังเข้าคลองจะเป็นคลองทรรมความถูกต้องดีงามที่บรรพบุรุษของเราได้ประพฤติสืบทอดกันมาเดี๋ยวนี้มันจะสูญหายกันไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงวันพระนะจ๊ะไม่ว่าวันพระเล็กวันพระใหญ่เนี่ยไปจุดประทีนเอาดวงเล็กๆจุดเอาที่ไม่ต้องลงทุนสูงนะจ๊ะมาจุดเอาไว้ พอที่จะเป็นเครื่องหมายและเป็นสัญลักษณ์ให้เขาเห็นว่าเอาวันนี้วันพระ